นี่ เขาทำอะไรกันนะทุกคน
สกูปปี้โอ้โหลายนี้สวยมากเลยสกูปปี้ลายบายนะคะ ไปขอไปหน้าร้านใช่ไหม ใช่ใช่
นี่ สวยพี่เปิ้ล กล้องสวยแล้วอารมณ์ดี เห็นกล้องสวยแล้วอารมณ์ดีนี่ พี่มิวหรืออะไรคะ
เรียกกูทำไมอีก อืม
อืม อุ้ยอันนี้สวยมากอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ ประกับคันเร่ง นี่ทุกคน สวยมากนะคะนี่
วันนั้นไม่ขายได้ดี
ข้างในบ้านปะ คลิกวิดีโอ
นี่ทุกคน งานเหมานะคะ ใช่ไหมพี่ฝ้าย
ใช่ งานเหมา นี่ได้ชุดโซ่สเตอร์เลสตัวขายดีมาด้วยค่ะ
โอ้โห นี่ร้านเราขายดีมากเลดอ่ะ
นี่ชุดนี้สเตอร์หน้าสเตอร์หลังแล้วก็โซ่ขายดีนะคะ โหนี่บางท่อ
ปิดจบวันหนึ่งแล้วก็อีกวันหนึ่งก็ไปเอามาเลย ใครมันจะสุดเกินเจ๊ฝ้ายพร้อมจบแล้ว
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวล้น ซ้อนไม่ได้
<laughs> นี่